สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หนูก็จะมาลง rank เหมือนเดิมเลย เพิ่มเติมก็คือไม่มีอะไรเพิ่มเติม เพิ่มเติมก็คือหนูกากกว่าเมื่อวาน ใช่ทุกคนคือแบบ เครียดมาก คือวันนี้เป็นวันที่แย่มากทุกคน ไม่อยากจะพูด <sighs> เมื่อกี้หนูอุตส่าห์พากย์เกือบเสร็จแล้ว แต่ว่ามีเสียงรบกวน โคตรดัง ก็ต้องมาพากย์ใหม่ เป็นวันที่แย่ที่สุดในโลกเลย <laughs> ทำใจยากมากกับการพากย์ หนูไม่อยากพากย์ you know yeah I know ใช่ หนูไม่อยากพากย์ หนูไม่อยากพากย์จบ นั่นแหละ คือแบบไม่เข้าใจ หนูบอกให้เงียบเงียบแล้วคือบ่เงียบกัน หนูพากย์บ่ได้ โอ้ no ไม่ทุกคนเราจะไม่เครียดนะ วันนี้เราจะปล่อยจอย ใจเย็นๆ ตื่นมาก็ลางไม่ดีเลย ก็แค่นี้แหละ ก็ไม่อยากจะพากย์เยอะ วันนี้มันตั้ง 17 นาทีกว่าเลยทุกคน เครียดอะ นี่ก็วิ่งฟาร์มวนไปนะทุกคน ก็แบบไม่มีอะไรจะพากย์แล้ว หนูเหนื่อย ไฟหมด หมดไฟไหม ไม่มีอะไรพากย์ว่ะ มาเล่าให้ฟัง คือมันไม่มีอะไรพากย์กว่าทุกคนเหงาเราจะแบบเงียบทั้งเกมอีกก็ไม่ได้ใช่ไหม คือวันนี้หนูไปเล่นโหมด Craftland ที่มันจะเป็นแบบว่าไฮไลท์ V1 อะที่มันจะแต่งตัวในอันนั้นได้อะถ้าใครอยากได้ อะไรวะ รหัส ID คอมเมนต์มานะ หนูจะแจกให้นะคะ ถ้ามีคนขอนะ ใช่ทุกคนมันสามารถแต่งแบบแต่งตัวในเกมได้นะคะ แต่ว่าถ้าออกมาก็หายออก map ชุดหายอย่างเงี้ย นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยก็แบบมีคนมา อันนี้เนาะ ด้วยความที่หนูแบบมาด่า ด้วยความที่หนูแบบไม่เข้าใจว่าทำไมมันตั้ง ice wall แล้วก็ชุบเพื่อนไม่ได้อะ แต่คนอื่นอะเขาทำได้ แต่หนูทำไม่ได้ไง แต่ไม่รู้ว่าทำไม ice wall ล่องหนอย่างเงี้ย ชุบก็ชุบไม่ได้ แล้วหนูก็โดนเพื่อนด่าว่า เฮ้ยทำไมไม่ชุบวะแหละอย่าเปิดไมค์ไปสวนอยู่เด้อ แต่ว่าแบบ เข้าใจว่าเราป๊อตไง นี่ก็เจอคนนะทุกคน ก็แบบ ice wall delay ซะเทือก็ delay oh no my god คือแบบหมดไฟ จะลบ Free Fire ทิ้งแล้ว oh no ขายต่อ หยอกไม่ขาย ขายก็บ้าดิโอ นี่ก็แบบ มีคนอันนี้นะ ก็ตาย ลุกมาใหม่เกิดได้ ภาคแบบสิ้นหวัง โอเค อันนี้หนูก็ลงบ้านโรงพยาบาลนะทุกคน โดดลงบ้านโรงพยาบาล ใช่ เบอร์3กับเบอร์4ก็ไปที่ ริมเขื่อนเหมือนเดิมนะทุกคน แล้วก็เบอร์4ก็ดาวตามด้วยเบอร์3ก็ดาว เฮ้อ ถามจริง ลงที่เดิมทำไมถ้ารู้ว่ามีคน เครียดเลย โอเค ก็วิ่งไปชุบเพื่อนนะคะ วิ่งไปชุบเพื่อน แบบทุลักทุเลนิดหน่อย มันไม่นิดหน่อยอะ วันนี้อาจจะค้างบ่อยนิดนึงนะทุกคน เพราะเมมเต็มอะ มันก็เลยแบบจะแหลกจะค้างอย่างนี้ นะ เครียดเลย เมมเต็มก็เครียดเลย นะคะ ก็วิ่งมาชุบเพื่อนแล้ว ชุบเสร็จก็ไม่อะไรอะ แล้วก็ฟาร์มนะคะ เพราะมีแค่ปืนเดียวเอง นั่นแหละ คือมันไม่พร้อมบวก แล้วด้วยความที่อยู่นอกวงด้วย นั่นแหละ เราก็เลยจะแบบ วิ่งไปวิ่งแล้วก็แหลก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 นะคะทุกคน ทำใจนิดหน่อยนะ ดูคลิปเรา มันจะแหลกนิดนึง ไม่ใช่เป็นที่โทรศัพท์ของคุณหรือว่าอะไรนะคะ แต่มันเป็นที่โทรศัพท์เราเอง คือบางทีเล่นอะมันก็ไม่ได้แหลกนะ แต่พอมาอัดคลิป อย่างเงี้ยมันแหลก แต่ ถ้าแบบถามว่าทำไมไม่อัดคลิปตอนเล่นไปแล้วก็อันนี้ด้วย หนูจะบอกว่า เนี่ยทุกคนเวลาหนูอัดคลิปแล้วก็เล่นแบบให้เห็นปุ่มอะ คือมันแหลกนะทุกคน หนูก็เลยแบบ มันแหลกกว่าอันนี้มากอีกอะ หนูก็เลยไม่ค่อยชอบอัดตอนหนูเล่นเกม ถ้าแบบหนูอัดตอนเล่นเกมได้หนูอัดไปแล้ว อัดนานแล้ว โอเค นี่ก็ ฟังไปเรื่อยๆนะคะ ได้พาราฟอร์มาก็ โอเคแล้ว แต่ว่า นั่นแหละ เนี่ยค่ะ ก็เจอเครื่องนี้ก็ว่าจะดีดเข้าวงนะคะ แต่ว่า มันบิดไม่ถึงฝั่งนั้น หนูก็เลยออกมาวิ่งดีกว่า ใช้ทัศยาวิ่งไปเลยนะคะ หนูก็วันนี้ก็อาจจะพาก เสียงเหนื่อยๆสิ้นหวัง ใช่ เพราะว่าหนู ไม่รู้สิ ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า หนู ไม่รู้ นั่นแหละ ฟังไป ฟังไป บ่นพูดไม่รู้เรื่อง โอ้โห คือถ้ามันจะเงียบแบบเงียบแบบเนี้ย มันก็จะยังไงยังไงอยู่ก็ พูดก็ได้ คือไม่ได้อยากพากย์ แต่เราก็ต้องจำใจพากย์นะทุกคนนี่ก็เห็นคนข้างหน้า หน้าโขดหินหรือเปล่า น่าจะเห็นคนมั้ง ไม่รู้ว่าลืมแหละ เอาไม่เห็น ไม่มี หลอนปะเนี่ย หลอนหลอนมอนอยู่ไหน ก็แหลกอีกแล้ว คลิปนี้แหลกเยอะมาก เพราะว่าเมมมันเต็ม ขอโทษจริงๆนะทุกคน เดี๋ยวหาตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อน โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ไหวแล้วเมมเต็มมาก โอ้โน โอ้โห หวังว่าทุกคนจะไม่ได้ยินเสียงที่ข้างนอกเขาคุยกันนะคะ เพราะว่าเสียงดังมาก อุตส่าห์บอกให้แบบเบาๆหน่อยได้ไหม เขายังไม่เบาๆกันเลยอะ เครียดเลย ร้องไห้แป๊บ โอ้โน นี่นะคะทุกคนเราเจออะไรแสงๆแล้วก็หยิบเป็นชาร์จบัตเตอร์มา โอ้ดีใจมาก เจอชาร์จบัตเตอร์นี่พร้อมบวกแล้ว <sighs> ไปบวกกันทุกคน ไปหอนาฬิกากันโกโก้ ตัดไปเลยได้ไหม ขี้เกียจพากย์แล้ว โอเค โอเคนะทุกคน เราก็ว้ามาอยู่ที่หอนาฬิกากันแล้วนะ แล้วก็เหมือนได้ยินเสียงคนอยู่บนบ้านนะทุกคน แต่ว่าไม่กล้าขึ้นไปชาร์จ เพราะว่านั่นแหละ วงมาก็แหลกอีก โอ้ ก็เจอคนนะคะ ได้ยินเสียงปาระเบิดออกมาจากข้างในบ้านนะ นั่นแหละ หนูก็แบบว่าจะไปช่วยเพื่อน แต่หนูก็กลัว กลัวทั้งวง เพราะว่ายาก็แทบจะไม่มี ยาดมก็ไม่มีนะทุกคน แล้วก็แบบเจอคนนะคะ อยู่ตรงนั้น หนูก็ช่วยเพื่อนยิง เหมือนแบบไปลาดเพื่อนเลย ผู้ช่วยชีวิต โห ได้ตาผู้ช่วยชีวิตมานะทุกคน ก็ดีก็ได้ อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยนะ ก็มาช่วยเพื่อนนะทุกคน เดี๋ยวก็ไปฟาร์มของก่อนนะคะทุกคน เพราะยาไม่ค่อยจะมีอ่ะ ก็พันยาไปก็ได้เขียวมาด้วย ว้าว โอ้ นี่ก็ยิงผิดอีก โอเคนะทุกคน นั่นแหละ แล้วก็เข้าวงก่อนนะคะ เพราะว่าวงแรงมาก วงเจ็บมากจ้า ยาก็จะไม่มีเนาะ เนี่ยนะคะ เหมือนเพื่อนเขาก็บวกกันอยู่ข้างหน้าเนาะ ก็เห็นตัวอยู่ข้างหน้านะคะ เพื่อนเอาโมโคมาแล้วก็โดดลงตรงนี้ไปเลย สับๆตัวแม่ตัวมัมเนาะ แล้วก็มานั่งพันยากันก่อนนะคะ เพราะกลัวโดนสอยร่วง นั่นแหละ พันยาไปเลย ถึงเราจะจนยาแค่ไหนเราก็ต้องพันยานะรู้ไหม นั่นแหละ เพื่อนก็ดาวนะคะ ตรงนี้มันก็เหมือนจะมีตัวนะคะ หนูก็ยิงไป ยิงไป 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 โอ้โห โดนนัด50โอเคก็ดีอยู่ หลังก็เข้าหน้าก็มี หลังก็มา โอโน ไม่นะ เนี่ยนะคะ หนูก็แบบจะเอาตัวนี้ให้ได้เลย แต่ว่าเอาไม่ได้อะหนูก็โดนหลังเข้า หนูเกือบตาย ไอวอลดีเลย์นิดหน่อยนะคะ ทำเป็นเล่น เลือดเหลือ9โอโน ไม่นะ หนูก็ดาววง เอ้ย ดาว SKS นะทุกคน ไม่รู้ SKS ทางไหน เพื่อนก็ชุบขึ้นมานะคะ หนูก็เกือบคิด หนูก็ตั้งไอวอลข้างหลัง หนูก็พันยานะ เกาะดำเมี่ยมเลย เครียดเลย โอเค เกาะดำเมี่ยมซ่อมเกาะก็ไม่มี แล้วก็ใช้ทัศยะวิ่งไปนะคะ เพราะว่ายาแทบจะไม่มีแล้วเนาะ โอโนไม่นะเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปหายาข้างหน้าก็ได้ หรือยาไม่มีแล้วก็ไม่รู้นะ นั่นแหละ นี่ก็ มีซ่อมเกาะทำไมไม่ซ่อมวะ ซ่อม แต่เกาะก็ดำเมี่ยมอยู่ดี ก็เจอกระสุน AR เจอองเจออักนะคะ ไม่เอาค่ะ เอาพาราฟอร์ งงมาก แต่พาราฟอร์ละท้ายเกมก็ทำเป็นแรงยุหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ ก็เจอไอ้ว่าข้างหน้าก็ไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่าเนาะ โอ้แหลกอีกแล้วว่ะเมมเต็มนี่ โอ้โห นี่ปาดล่วงไปหนึ่งนะคะ โดนยิงอีกตั้งไอวอลดีเลยโอโนนะคะ ก็ล่วงไป2แล้ว โอ้ยค้างไปเลยอันเนี้ย นี่ก็มีตัวอีก คนเวลาเล่นอะลำบากจริงๆนะ ถ้ามันแบบค้างแล้วตอนที่มีศัตรูอะ มันลำบากมากทุกคน คือเมื่อวานใช่ไหมหนูก็เคลียร์ของในเครื่องไปแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันก็เยอะอยู่ หนูก็ล้มซองยาวไปนะทุกคน รอเพื่อนมาชุบนะคะ นั่นแหละ หนูก็มานั่งตั้งไอวอลแล้วก็พันยาก่อนนะ พันยา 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 เพื่อนเบอร์หนึ่งก็ดาวนะคะ แล้วก็ไม่คิดจะไปช่วยเพราะว่าเราใจร้ายใจดำนะคะ น้ำใจไม่มีมีแต่น้ำจิ้มนะ โอเค แล้วก็พันยา พันยา พันยา เอเรียนพันยา โอเคค่ะ เพื่อนตายนะคะ แล้วก็มาเก็บศพเพื่อนนี่ นี่ก็มีตัวนะคะ แต่ว่ายิงไม่โดนเลย ยิงอะไรยิงลมหรอ นี่ โอ้ ยิงอะไร ยิงไอวอนี่ โอ้ กาเกินว่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่8คนแล้ว แล้วตี้เราก็เหลือ2คนสุดท้ายนะคะ ตู้ชุบก็ไม่มี โอโน ก็มานั่งฟาร์มของก่อน ก็ได้ยามาเยอะมากนะทุกคนพร้อมบวกแล้ว แต่ไม่ได้ซ่อมกอเลยนี่ เคเหลือ9คน มีคนชุบอีก โอโน เครียดเลยเนี่ยค่ะ ก็ยิงยิงยิงมันตั้ง ice wall ทันอีก โอ ice wall ไม่ delay หน่อยหรอ เครียดเลยครับ นี่เพื่อนก็เจาะ ice wall นะคะ หนูก็ยิงยิงปาดล่วงไปเลย เคตึงจัดเลย ได้มากี่ kill แล้วก็ไม่รู้ อุ๊ย ข้างหน้าก็มีตัวนะคะ ตั้ง ice wall delay อีกแล้ว เค ปัญญา ชุงชุง ช่วงนี้หนูฆ่าเยอะ ได้เยอะนิดหน่อย ก็ไม่รู้ทำไม ถึงไม่ได้เล่นนานก็ไม่รู้นะ แต่ได้ที่หนึ่งเกือบทุกตาเลยนะทุกคน นั่นแหละ จะไม่ได้ที่หนึ่งก็แค่ไอติดไอตรงที่แบบมิตตี้เปิดไมค์อย่างเงี้ย มันเล่นไม่ออก มันไปไม่เป็น นี่ก็เพื่อนก็ไปยืนบนโขดหินนะ เพื่อนก็ไม่ดูลงดูหน้าดูหลังเลย ก็คิดว่าจะไม่มีคนมาหลังแล้วเส งั้นทุกคนก็แย่งเพื่อน ยิงปาดล่วงไป
Dominating.
เนี่ย ก็เหลือแค่5คน 5คนนั่นแหละ 5คนรวมตีเรานะ นี่ก็เหลือ4ก็ถ้าไม่รวมก็เหลือ2ก็คิดว่าน่าจะคนละตี้กันนะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็ ดูหน้าดูหลังดูซ้ายดูขวาก่อน มีคนไหมอีนู ก็คิดว่าน่าจะอยู่ตรงไอซ์วอลฟ้านะ นั่นแหละ แต่อีกตัวหาไม่เจอไงตอนนั้น ตอนนี้เราพังมา14นาทีแล้วนะคะทุกคน เจ็บคอมาก หิวน้ำมาก เคนี่เราก็เหลวต้นไม้ดูนะคะ พอเหลวต้นไม้ดูก็เห็นคนนะ เพื่อนไม่ดูเลย นี่ทุกคน เล็งเล็งโอ้มันรู้ตัวอีก โอ้โห ก็ยิงยิงไปปาดไปแต่ไม่ล่วงเลย ยิงยุง ยิงยุงสองปะเนี่ย โห นี่ก็วิ่งไปเลย น้องออกมาหน่อย พี่ไม่ใช่ผีไม่ต้องหลบค่ะ ออกมาหน่อย โอ้โห ไม่ออกมาอย่างนี้ทำไงดี คิดหนักเลย คิดยากเลย พี่คิดยากเลยไอ้น้อง นี่ก็ยิงยิง ยิงลมยิงต้นไม้ ยิงผีสางนางไม้ในต้นไม้ติ นี่ก็ตั้งไอวอลไปนะคะทุกคน แต่เพื่อนก็ยิงไปแล้วนี่ไง โอ้กอดำเมี่ยมเลย โอ้ กอปิวไปแล้ว โอ้กอแตกเลยอันเนี้ย ไม่ดำเมี่ยมนะ อันนี้กอแตก อย่ายิงดิ โห นี่ได้เกาะสองมา เกาะก็ดำเมี่ยมเหมือนกัน เครียดเลย นี่ไม่ต้องมีก็ได้หรอก มันก็ดันไอวอลไปเพราะเหลือตัวเดียวแล้ว โอเค ที่รถซ้ายเป็นผู้สาวขาเลาะได้นี่ ยิงไปเลยยิงไปเลย ยิงผีสางนางไม้ในต้นไม้อีกแล้ว เพื่อนก็ปาระเบิดไปแล้วเราก็ทำทรงจะปาโอปาอะไรวะปาระเบิดละลาย ice wall เจริญเขาไม่ได้ตั้ง ice wall ลูก แค่นี้ก็ยิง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 นี่ก็ติดโซเนียตายไปเลยค่ะสำหรับวันนี้ ขอพอแค่นี้นะทุกคน เหนื่อยมาก เจอกันชาติหน้าเราไม่ต้องเจอกันอีกหยอกเลย หยอกนะทุกคน แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ